ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปของผมขอเวลาพูดถึงผู้สนับสนุนกันสักหน่อยครับผมนะครับอ่ะ
โดยผู้สนับสนุนระดับตัวท็อปตอนนี้ก็มีคนแรกครับผมคือเจ้านายคุยขอบคุณมากครับผมที่เป็นผู้สนับสนุนตัวท็อปนะครับ แล้วก็นี่คืออาชีพผู้สนับสนุนเบื้องต้นทุกคนครับผมขอบคุณผู้สนับสนุนเบื้องต้นทุกคนที่ยังอยู่แล้วก็กลับมาติดตามผมนะขอบคุณมากครับผม
โดยผู้สนับสนุนที่ผมกล่าวถึงตอนนี้ก็มี เอ เค สามศูนย์สาม Channel ไซตามะ Sense นะฮะเรือคือคุณห้องดนตรีคุณสุภชัยแล้วก็สุดท้ายคือ อาร์ ดี เอ็ม ที เอช ก็ผมให้ขอบคุณทุกคนที่เป็นสมาชิกระดับผู้ถูกกล่าวถึงด้วยครับผม แล้วก็สำหรับคนที่สนใจครับผมสมัครสมาชิกครับผมนะฮะอ่ะก็กดได้ที่ปุ่มว่าครับปุ่มติดตามครับผมนะฮะแล้วต้นสิบห้าบาทต่อเดือนก็จะมีเอ่อป้ายกับสนุนกับรูปอีโมที่ผมวาดเองครับผมนะฮะ
最初は瞬きほどの一瞬しか止められぬ能力だった。しかし、首の傷が馴染んでくるにつれ、にびょう、さんびょうと長く止められるようになった。今ではごびょうは止めていられる。時が止まっているのにごびょうと考えるのはおかしいが、とにかくごびょうほどだ。とジョセフ、波紋で全身ガードしているんだったな。ひゃくねんまえは血と手を焼いた波紋だが、ザ・ワールドの前では全く無力のもの。
โยโลสวัสดีครับ พบกับรายการทำทีวีนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปอะไร วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปนะฮะอ่าเกี่ยวกับ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดหกจุดสองสิบจุดห้าสี่ Beta ของจริงๆเวอร์ชันนี้ก็เป็นเวอร์ชันแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยครับผมนะคือจริงๆผมก็ตอนแรกคือไม่รู้ว่ามันออกมาแล้วผมจนกระทั่งเออมีคนดูถามว่าพี่ครับมีวิธีสลับ Minecraft Beta ยังไงครับผมในคอมยังไงผมก็เลยมานั่งเช็คดูเออกูว่ามันก็ออกเวอร์ชันนี้พอดีครับผมไงก็ขอบคุณน้องคนนั้นด้วยที่บอกผมด้วยครับผมนะฮะอ่ะโอเคเนาะทีนี้ครับผมเราก็จะมาเช็คในส่วนของตัวเวอร์ชันที่สองมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างครับผมในส่วน setting นะฮะ how to play what new ครับผมปึ๊บอันนี้จริงๆมันก็มี changelog แต่ว่าปรากฏว่าตรงหัวข้อมันเป็น blank นะฮะคือถ้าไม่นับไปตรงที่ debug ที่มันขึ้นข้างบนเนี่ยเนี่ยคือ blank เลยครับผมนะฮะอ่าแต่เขาเขียนว่า ยินดีต้อนรับสู่ หนึ่งจุดหกจุดสองสิบจุดห้าสี่ Beta สำหรับใครก็อ่านออกแต่สามารถอ่านได้ที่ aka dot s slash minecraft beta แล้วก็หากเจอบั๊กก็โปรดไปรายงานที่ bugs dot mojang dot com นะฮะ แล้วก็คุณสามารถจะพูดคุยกับเอ่อผู้พัฒนาผมเรื่อง beta ที่ช่อง hashtag beta and bugs ก็ผมในช่อง discord dot gg slash minecraft นะฮะอ่ะแล้วก็มีบางส่วนที่เขาจะให้ดูกันนะผมก็แล้วคือเขาเอ่อเพิ่มการตั้งค่า text to speech volume slider ครับผมนะฮะ เหมือนเป็นการปรับเสียงครับผมของการพิมพ์ text ให้มันอ่านนะผมนะฮะของเกม Minecraft เนาะนี่เป็นฟีเจอร์ในเกมแล้วก็ต่อมาครับผม Ink Sac จาก Withered ตอนนี้ครับผมสามารถ เอ่อใช้ craft แล้วสามารถเก็บมัน stack ได้แล้วผมนะคือเหมือนเขาก่อนมันเหมือนเป็น insect ขึ้นออกมาจาก Wandering Trade มันกลายเป็น insect พิเศษก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นของมันนะฮะอ่ะ ต่อมาครับผมตอนนี้คือ Emote Wheel ตอนนี้ผมก็จะ support การ render ในส่วนของตัว Android iOS ครับผมตอนนี้ผมใช้เอ่อ Windows สิบ อยู่เนาะนะฮะอ่ะคือตัวนี้ผมเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ต่อมาครับผม ตอนนี้ Split Screen ครับผมนะฮะ จะทำการจำแล้วก็ถ้าเกิดว่าคนเข้ามาใหม่เนี่ยผม character นั้นก็จะเอ่อ อยู่ตรงนั้นต่ออะไรเงี้ยครับผมถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ โอเคต่อมาผมก็เขียนว่า โปรดจำเอาไว้ด้วยว่าโลกที่เปิดใน beta build นี้จะเปิดใน build ที่แล้วไม่ได้ เราแนะนำให้คุณคอยสำรวจโลกไว้ก่อนที่จะเปิดใน beta ด้วย แล้วก็สำหรับผู้เล่นใน beta สามารถจะเล่นด้วยกันได้เฉพาะที่อยู่ใน beta build เดียวกันจะไม่สามารถใช้งาน Realms ได้ในอยู่ใน beta ผู้เล่น Android สามารถเข้าร่วม beta ได้ที่หน้า Minecraft Google Play Store ในขณะที่ Xbox One กับ Windows สิบเนี่ยสามารถเข้าร่วม beta ที่ แอป Xbox Insider ครับคือตอนแรกผมจะมาสอนใช้แอปนี้นะฮะอ่ะแต่ว่าผมไม่เห็นเวอร์ชันใหม่พอดีก็เลยอัดคลิปด้วยครับผมนะฮะขอบคุณน้องคนนั้นแหละผมบอกไปครับผมโอเคเนาะ ทีนี้นะครับก่อนที่จะไปดูอะไรภายในผมขอมาใช้ส่งตัว Marketplace สักหน่อยครับผมมีอะไรไหมครับผมนะฮะอ่ะโอเคเนาะ อันนี้ก็เป็น Community อ่า Celebration ครับผมก็ให้มารับของได้อย่าลืมมารับนะฮะก่อนที่ของจะหายผมคิดว่ามันน่าจะหายภายในสัปดาห์หน้ามั้งนะฮะภายในวันพฤหัสนี้มั้งผมคิดว่านะแต่ว่า ก็มารับก่อนแล้วกันนะผมนะครับนี่นะฮะเช็คหน่อยครับผมปุ๊บทีนี้ต่อมามาดูข้างล่างสักหน่อยจริงๆออนที่ผ่านมาก็มีค่อนข้างเยอะมาเรื่อยๆเลยไม่ได้หยุดเพิ่มแต่ว่าอันนี้ก็มีบางส่วนที่ขึ้นมา new ตอนนี้ครับผมนะครับนี่นะฮะ เฟอร์นิเจอร์อะไรก็ตามแต่เนี่ยครับผมนี่ new นะฮะมาเช็คหน่อยครับผมนะครับ อันนี้ของส่วนนี้มีสามสิบหกชิ้นเนาะนะครับคือจริงๆมันมีก่อนหน้านี้ด้วยแหละครับผมนะตอนที่แล้วผมไม่ได้มาเช็คด้วยไงนะฮะอ่ะ โอเคครับผมนี่นะฮะเผื่อใครสนใจก็มาดูได้ครับผมนี่นะครับต่อมา skin pack ใหม่ก็มีครับผม นี่นะฮะเก้าสิบอันนะฮะ ก็เผื่อใครสนใจก็มาเช็คดูได้ครับผมนะครับอ่ะ แล้วก็ต่อมา Ray Tracing Pack ครับผมพวกของฟรีนะครับนี่นะฮะถ้าเกิดว่าคุณมีการ์ดจอ Ray Tracing ก็มาโหลดได้แต่ผมไม่มีไงนะฮะ เศร้า อยากจะโหลดนะแต่ไม่มีการ์ดจอ Ray Tracing นะฮะเสียดาย เหมือนข้อความมันไม่ค่อยขึ้นปะอันนี้แบบ jukebox อันนี้น่าจะมาช่วงนี้แหละช่วงนี้ปะมันก็มาภายใน jukebox เนี่ยจำได้ อ่าแล้วก็มี Trending Popular อันนี้พวก Realm Plus นะฮะอ่ะ Education เช็คหน่อยว่ามันมีอะไรใหม่ไหมนะ ก็ยังมีเอ่อเจ็ดอันเท่าเดิมครับผมไม่ได้มีอะไรเพิ่มมานะครับอ่ะโอเคป๊อป อ่า everything for Minecraft episodic นะฮะก็เผื่อใครมาเช็คเพิ่มก็ผมรู้สึกว่าจะไม่มีหน้าฟรีครับผมนะฮะอ่ะโอเคเนาะ ทีนี้เอาหัวไปที่ส่งตัวโปรไฟล์สักหน่อยผมของแต่ง skin อะไรอย่างนี้นะมีอะไรใหม่ไหมก็มีครับผมนะครับและเจ้าของสัปดาห์นี้สัปดาห์เดียวกับที่ ต้องไปครับผมนี่ก็มีส่งตัวเสื้อ Desert Sweater ครับผมนะฮะเสื้อเสื้อกันหนาวไปทะเลทรายนะฮะอ่ะต่อมาอันนี้เป็น หมวกพาย Minecraft ครับผมนะฮะอ่ะแล้วก็นี้เป็น ไอเนี่ย ชุด ชุดแบบชุดพรางตัวหลวงของชุดพรางตัวของทะเลทรายครับผมซึ่งแบบรอยัลด้วยครับผมเหมือนเป็นของหลวงนะฮะอะไรอย่างเงี้ยครับผม ต่อมาอันนี้เป็นเหมือนของรอยัลเหมือนกันนะผมแต่เป็นเหมือนกำไลข้อเท้านะฮะอ่ะ ต่อมาอันนี้เป็นกางเกงครับผมเป็นเหมือน กระโปรงครับผมเป็นชุดผู้หญิงแล้วเนี่ยนะฮะอ่ะต่อมาอันนี้ก็เป็น หน้ากากของรอยัลเหมือนกันนะผมนะครับนี่แล้วก็นี่ก็เป็นเหมือนตัว ชุดเดรสและแคคตัสเนาะนะฮะอ่ะก็เผื่อใครสนใจคิดว่าไอเซ็ตเนี่ยน่าจะเอามารวมกันนะผม เนี่ยนะฮะรวมชุดตัวละครหญิงเนาะนะครับผมว่า โอเคทีนี้ขอไปเช็ค Character Editor หน่อยครับผม โอเคอันนี้ เช็คที่ส่งตัว emote หน่อยละกันมีอะไรใหม่ไหม emote มีท่าใหม่ครับผมนี่นะฮะก็มีท่าเอ่อ Big Chuckle คือขำอะขำหนักมากครับผมนะฮะท่านี้นะฮะอ่ะร้อยสามสิบสามร้อยสิบบาทครับผมนะฮะอ่ะร้อยสิบไมคอยดีเออแล้วก็ต่อมาครับผม กระโดดตีลังกาครับผมสามร้อยสิบไมคอยเหมือนกันทั้งหมดให้ราคาเออหกสิบเก้าบาทนั่นแหละครับผมนะฮะอ่ะเผื่อใครสนใจเนาะ โอเคครับผมทีนี้ผ้าคลุมครับผม ก็ยังมีสองลายก็มีลายเออ founder แล้วก็ลายที่เขาให้มาครับผมนะฮะอ่ะโอเคเนาะ ทีนี้ผมเปลี่ยนเป็น skin ผมหน่อยละกันนะผม skin สุดหล่อของผมนะฮะอ่ะโอเคเนาะ ทีนี้ผมไปซื้อสู่ achievement หน่อยว่ามีอะไรใหม่หรือเปล่าผมนะฮะ achievement เองก็ยังปกติดีมีแค่หนึ่งร้อยก็มีหนึ่งร้อยหนึ่งอันเหมือนเดิมคุณผู้ชมไม่ได้มี achievement ไหนเพิ่มในตอนนี้ครับผมนะฮะพวกของ แพะเดี๋ยวพ้องกับแพะมันไม่เพิ่มเข้ามาเนาะโอเคทีนี้ เราก็สู่ตรง play beta สักหน่อยครับผมนะครับนี่อันนี้มี world เนาะ friend ตอนนี้คือไม่มี realm ก็เลยไม่มีใครขึ้นมาแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ตอนนี้ครับผมนี่นะฮะอ่ะ จะลองดูว่าเวอร์ชันนี้สามารถเข้าเซิร์ฟเวอร์ได้ไหมครับผมนะฮะอ่ะผมลอง เดี๋ยวครับแล้วกันนะผมนะคงมันน่าจะไกลสุดครับผม Unable to connect เหมือนมันหาเซิร์ฟไม่เจอหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เหมือนเซิร์ฟมันหาไม่เจอครับผมนะไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะผมโอเคเนาะ ทีนี้ผมลองเข้าโลกใหม่ละกันนะผมนะ create นะฮะ อ่ะอันนี้มาดู setting หน่อยละกันนะผมนะครับโอเคเนาะอัน setting ก็มีสี่อันครับผม instrument นะผมจะเปิดทุกอันเลยละกันนะผมปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บดีเคปแอนคลิปนะฮะอ่ะเป็นพวกแพะอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะฮะที่เวชีตด้วยนะคือจะลองเสกอะไรหน่อยครับผม โอเคเนาะปรับเป็น creative นะฮะแล้วลอง create โลกผู้ชม โอเคครับผมนี่นะฮะเราเข้ามาในโลกเราแล้วผู้ชมครับนี่นะฮะโอเคเนาะนี่ผมเล่นในคอมไงนะฮะก็ปรับมุมมองอะไรได้ง่ายอยู่ครับผมนี่นะโอเคเนาะทีนี้ จะลองดู emote หน่อยครับผมนี่เขาบอกว่าตรงเนี้ยเขาแก้ให้มันเป็นรองรับกับผม Windows ของไอตัวมือถือเนาะนะครับผมจะลองดูแล้วกันไม่รู้นะเป็นไงจริงๆนะฮะ โอเคแล้วมันจะเซตยังไงเนี่ยครับผม อ่ะสมมติผม set set ยังไงนะลืมไปละ set emote นะฮะลืมไปแล้วจริงๆโอเคนะครับนี่ set emote เนาะ เหมือนตอนแรกมันจะ bug เหรอหรือว่าไงเนี่ยครับผมนะฮะไม่มั่นใจเหมือนกันเหมือนนี้ตอนแรกมันไม่ขึ้นปะนะครับ อันนี้น่าจะแค่ขึ้นในของตัว iOS เนาะนะฮะก็กลับมาใช้ได้ปกติครับผมแต่ของในคอมปกติอยู่แล้วไงนะฮะไม่ได้ปัญหาอยู่แล้วผมนะฮะแค่มาโชว์ให้ดูเฉยๆเนาะนะครับโอเค ก็ โอเคเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะผมนะฮะอ่ะหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะชอบมากกด subscribe สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย